ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์
สนับสนุนโดย Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัล
โชว์โด
บริษัท We Care Health Product
เพลงเพราะเพราะหนังสั้นหา
Herbal Plantasia
จะทำให้คุณเพลิดเพลินใจได้ผ่อนคลาย
The Eput
ก่อน
Hand and Nails Cream.
นอน พี่นกบริพันธ์ชวนคุยทุกเรื่อง แขกรับเชิญแวะเวียนมาหา พี่เอกน้องปอก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ รายการที่จะให้สาระความรู้ดีๆแก่ท่านผู้ชมนะคะ ด้วยวิธีการแบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพรใช้ผักใช้ผลไม้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านแค่เปิด ตู้เย็นของเราเข้าครัวทุกอย่างสามารถเป็นยาได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นดูรายการของเราเนี่ยจะนำผักผลไม้สมุนไพรทุกอย่างกลับไปดูแลตัวเองได้อย่างแน่นอน แล้วก็ถูกต้องวิธีด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับปิ่นพรชนกค่ะ แล้วก็คุณหมอทั้งสองท่านเช่นเดิมค่ะ คุณหมอแคร์ค่ะ แล้วก็คุณหมอเบิร์ตค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ เราอยู่กันมาอย่างเนิ่นนาน คุยกันไปก็หลายเรื่องทำกันไปก็หลายเมนู แต่มันยังไม่เคยมีเมนูแบบ ผัดผัด
อ่า
ใช่ไหมช่องแชงช่องแชงยังไม่เคยมีเลย
ใช่
เรามีแต่แบบมีเป็นต้ม เป็นยำมาเป็นตัวชาเป็นอะไรอย่างนี้เราทำกันไปหมดแล้ว EP นี้ค่ะคุณหมอเราอยู่กันไม่นาน เพราะฉะนั้นหนูขออะไรที่มันแบบ รวดเร็ว
รวดเร็ว
ง่ายๆง่ายๆแต่ความง่ายนั้น
ได้เลยค่ะ
จะต้องมีประโยชน์สูงสุดแก่ท่านผู้ชมของหนูสำหรับเมนูในวันนี้ก็คือเมนู
ผัดฉ่าไล่ลม
แล้วที่สำคัญเราไม่มีเนื้อสัตว์ด้วย
ใช่
สำหรับเมนูนี้มังสวิรัติสามารถ
ใช่ค่ะ ทานได้
ทำรับประทานได้เลย ส่วนใครที่อยากเลี่ยงเนื้อสัตว์จังเลย ทำเป็นมื้อเย็นก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ไม่ต้องย่อย
เพราะคนท้องอืดท้องเฟ้อเขาต้องแบบย่อยง่ายย่อยเร็วเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์
ใช่ แต่เราก็จะเพิ่มโปรตีนตัวอื่นเข้ามานั่นก็คือ
ถูก
เห็ด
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 สาม
สาม
3
อย่าง
อย่าง
อย่างนะคะ แต่ว่าอาจจะดูร่อยหรอไปสักนิด สำหรับตัวเห็ดนะ เพราะว่าเราอยู่กันมาหลาย EP แล้ว ซึ่งตอนแรกเราสต็อกของกันไว้เยอะมาก แต่ด้วยความที่ แฟนคุณหมอเป็นคนใจป้ำใจดี น่าเปิดร้านอาหารน่ะ น่าจะลูกค้าเยอะมากเพราะให้ของเยอะมาก นะคะอ่ะสำหรับวัตถุดิบของเรานี่เลยบอกก่อนว่าต้องมีเห็ดทั้งหมด3 ชนิดขึ้นไป
สามอย่าง
ก็จะมีเห็ดนางฟ้า
ค่ะ
เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็เห็ด
ชิเมจิ
ชิเมจินะคะ3เห็ดนี้นะคะ แล้วก็เครื่องเทศ โอ้โห เครื่องเทศตกใจมาก
ไล่ลมเลยค่ะไล่ลมขับลมท้องอืดท้องเฟ้อ
แปลว่าเมนูในวันนี้เกี่ยวกับการขับลม
ใช่แล้ว
อ๋อ คุณหมองั้นหนูถามก่อนว่า ลมเนี่ยมันส่งผลให้เราเกิด อาการหรือว่าโรคอะไรได้บ้างคะถ้าสมมติลมเรามันติดมันขัดลมมันไม่ดีอย่างเงี้ยคุณหมอ
จัดเลยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วลมถ้าแผนไทยมีอยู่2จำพวกคือลม
ค่ะ
กองละเอียดกับลมกองหยาบลมกองละเอียดทำให้
อืมค่ะ
มีความเครียดนะครับทำให้นอนไม่หลับแต่ลมกองหยาบก็คือลมที่ช่วยในการย่อยขับดันขับถ่ายอยู่ในระบบทางเดินอาหารซึ่งคนส่วนใหญ่ครับพอนอนไม่ค่อยดีกินอาหารไม่ค่อยดีหรือกินอาหารเยอะเกินไปจน
อืม ค่ะ อืม
ช่วงของกระเพาะหรือระบบทางเดินอาหารเนี่ยทำงานได้ไม่ดี
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อขึ้นมาครับซึ่งพอกินสมุนไพรที่มันออกฤทธิ์ในการร้อนแบบอุ่นๆนะครับ
อ่า ค่ะ
ลมมันจะเคลื่อนได้ดีขึ้น
ค่ะ
พอลมเคลื่อนดีขึ้นครับลำไส้จะกลับมาในการดูดซึมได้ดีขึ้น
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ ช่วยแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่มีอาการย่อยไม่ดีและลำไส้ดูดซึมไม่ดีครับ
อืม ไปปรับเลือดลมให้มันแบบ ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ
เคลื่อน ถูกต้องรวมถึงคนที่เริ่มมีภาวะของการท้องผูกด้วย
อืมคุณหมออีกโรคหนึ่งอาการหนึ่งกรดไหลย้อน
ใช่ครับ
อันนี้ทานได้ไหมกรดไหลย้อนทานได้ไหม
ช่วยได้ดีเลยครับ
ดีเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆกรดไหลย้อนเนี่ยก็ มันเริ่มจากพฤติกรรมใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับแล้วก็พอเราบอกว่ามีการผัดฉ่าเอากรดไหลย้อนกินได้หรอมันมีน้ำมันนะ
ค่ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ แต่
เราจะผัดแบบไม่มีน้ำมันครับวันนี้
ไม่มีน้ำมัน
อุ้ยเมนูนี้เป็นเมนูที่คลีนแบบสุดๆเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เนื้อสัตว์ย่อยยากก็ไม่มีโปรตีนที่มันย่อยยากไม่มีน้ำมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นสาย
ครับ
healthy สายลดน้ำหนักกินได้เลยนะคะและที่สำคัญที่สุดเราก็จะปรุงให้มันอยู่ในทางสายกลาง
ครับ
อย่ารสจัดเกินไปอย่าหวานเกินอย่าเค็มเกินนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
บางทีอ่ะการเราไปทางเครื่องปรุงนี่ก็เป็นสิ่งอันตรายนะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมบางทีเราไปกินข้างนอกเราปรุงเยอะๆหรือคนที่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรุงน้ำตาลทีโอ 2-3 ช้อนโต๊ะ
อืม
ใส่น้ำส้มสายชูที 2-3 ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยอันตรายนะคะท่านผู้ชมขานะต้องปรับในเรื่องนี้เหมือนกันเราก็เลยนำเสนออะไรที่มันคลีนสุดๆให้กับท่านผู้ชมเผื่อนำไปปรับใช้ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้เราไม่มีน้ำมันนะเราผัดกับน้ำเลย
ผัดกับน้ำค่ะ
คุณหมอให้หนูเริ่มเลยเนาะเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันแป๊บเดียว
ครับ
เดี๋ยวหนูเริ่มเอาเห็ดลงไปแบบ
ใช่ค่ะ เนี่ยหั่นรอแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะคุณหมอ ทุกคนเราใช้น้ำในการผัดนะคะไม่มีน้ำมันนะ
แป๊บๆนะคะ อืม นี่คืออาหารคลีนที่แท้ทรูค่ะ
ค่ะ หนูควรผัดอะไรก่อนระหว่าง เครื่องสมุนไพรกับเห็ดคุณหมอ
เห็ดก่อนค่ะ
ได้เลยแต่ยังไม่หั่นเลยเห็ด หนูอยากช่วยอะแต่เขียงมีอันเดียวไหมคะ ตอนนี้เขียงมีอันเดียว
ตอนนี้เหลืออันเดียว
ชุมทางฮอตโชว์ สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร ครีมอินเซรั่ม DC2 Double Charm G Well by G More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care.
นี่เมนูผัดฉ่าแบบไหนไม่ใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
เพราะว่าเห็ดเนี่ยเขาจะมีเยื่อๆเมือกๆค่ะทำให้ไม่ติดกระทะด้วย
แล้วคือร้อนไวมาก
แต่เมนูที่เป็นพวกตุ๋นอะไรพวกนี้ครับอาจจะแนะนำให้เป็นหม้อดินหรือเป็นพวกที่มีเคลือบเป็นหม้อดิน
ค่ะ
เนื่องจากว่า เวลาเราใช้กระทะเหล่านี้ครับ
ค่ะ
เวลาต้มยาเวลาเราปิดความร้อนปุ๊บความร้อนจะหายทันที
เอาให้หมดเลยเนาะ
ครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
ถ้าเป็นโบราณจริงๆเวลาใช้เพื่อออกฤทธิ์ทางยาจะต้องค่อยๆให้ความร้อนมันหายไป
ค่ะ
ค่ะ
ครับ มันจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าสำหรับเมนูที่เป็นแบบต้มพวกตุ๋นอะไรพวกนี้
ค่ะ ไม่ให้เหลือแม้แต่หัวเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่
มาได้แล้วค่ะสำหรับเห็ดเดี๋ยวเราเอาเห็ดใส่แล้วเดี๋ยวหนู
อ่ะคลุก
คั่วให้คุณหมอกลัวไว้ให้คุณหมอนะคะระหว่างคุณหมอเตรียมพวกเครื่องสมุนไพรซึ่งสมุนไพรในเมนูนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ได้เลย ใช่ค่ะ เป็นแนวสมุนไพรฤทธิ์ร้อนขับลม
หลายตัวเลย
นะคะ
นี่
อืม
การผัดกับน้ำแบบนี้เลยก็ใส่น้ำน้อยๆไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปกลายเป็นต้มยำแทน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะ
เดี๋ยว เมื่อจากเห็ดเขาก็จะมาช่วยเราอะค่ะมันจะไม่แห้งใช่
ช่วยให้มันไม่ติดกระทะให้มันไม่ไหม้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้เป็นพริกไทยอ่อนนะครับวันนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดฤทธิ์ในการแสบท้องหรือมีความร้อนเยอะเกินไป
นี่ ค่ะ ค่ะ ต่างกันยังไงเอ่ยสองอย่างนี้ระหว่างพริกไทยอ่อนกับพริกไทยแบบนี้คุณหมอ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับกระบวนการการทำครับไอตัวนี้มันคือพริกไทยที่ทำให้แห้งเรียบร้อยแล้วครับส่วนใหญ่ก็จะทำให้การขับลมดีขึ้น
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเผื่อเป็นพริกไทยอย่างเงี้ยครับมันจะมีฤทธิ์ในการบำรุงมากกว่าปกติ
อ๋อมันเหมือนเป็นพริกไทยสดใช่ไหมคุณหมอ
ใช่มันก็จะมีพวกแร่ธาตุวิตามินอะไรพวกนี้เยอะกว่า ครับ
คุณหมอแล้วอย่างพวกสมุนไพรที่เขาไปอบแห้งอย่างเงี้ยคุณหมอว่าคุณสมบัติหรือเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพของมันนะยังจะเหมือนเดิมไหม
แล้วแต่ว่าเราต้องการสารอะไรครับ ถ้าเป็นบางตัวที่มันมีสารที่ไม่ได้โดนความร้อนอะไรแล้วหายไปอ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่สมุนไพรสดที่ต้องใช้ก็คือพวกที่มีน้ำมัน พวกนั้นต้องใช้สดๆแต่ถ้าเผื่อเป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ใช้น้ำมันก็เป็นแห้งได้ครับ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า
รบกวนนิดนึงได้ไหมคะ
เอาลงเลยใช่ไหมคะหรือเอาไปตำ
ค่ะให้ไปตำก่อนค่ะ
อ๋อเอาไปตำ
นิดนึงนะคะจะได้กลิ่นของ
ได้เลยคุณหมอ อันนี้เครื่องเทศลงได้ยังคะคุณหมอ
อ่ะอันนี้ลงก่อนเลยเพราะว่าสารสำคัญเขาจะออกมาช้าหน่อย
มา อันนี้เป็นตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาแล้วนะคะค่ะมาแล้ว
ค่ะมาแล้วค่ะขิงขมิ้นใส่ให้หมดเลยค่ะที่เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนขับลม
ค่ะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมค่ะถ้าอยากจะรับประทานอาหารให้มันเป็นยาเนี่ยจุดเล็กๆกิมมิคเล็กๆก็สำคัญเหมือนกันเช่นการหั่น
ใช่ค่ะ
ให้เล็ก
ใช
ยิ่งเล็ก่เนี่ยสารสำคัญของเขาฤทธิ์ของเขายิ่งออกมาง่าย
ใช่ค่ะ
ดูดซึมออกมาง่ายมากกว่านะคะแล้วก็ลดระยะเวลาในการทำด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าถ้าเราวันหั่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ฤทธิ์มันก็ไม่ออกมาสักทีนะหมอเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ขมิ้นนี่ก็ช่วยเรื่องแผลในกระเพาะนะคะ
ค่ะ ขมิ้น
อืมใช่เราก็เลยเมนูนี้เราใส่ขมิ้นเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ ขมิ้นเนี่ยถ้าภายในก็คือพวกแผลในกระเพาะใช่ไหม
พริกไทย
ใช่ค่ะ
ถ้าภายนอกเขาก็เอามาทำสวยกันได้นะคุณหมอ เอามาขัดตัวเอามาพอกนงพอกหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกค่ะ ใช่ สูตรนี้ใครที่เป็นโรคกระเพาะก็จัดได้สมุนไพรขับลม
ว้ายหอมมากขมิ้นลงปุ๊บหอมปั๊บ
หอมปั๊บเลยใช่ไหมคะ
สีเปลี่ยนแล้วนะคะพอโดนฤทธิ์ของขมิ้นเข้าไปคือแบบ
ผัดฉ่าจะกลายเป็นผัดขมิ้นไหมคะ ชื่อจะเปลี่ยนไหมคะ
<laughs> ก็บอกแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อค่ะคุณหมอ เรามันเป็นคนไทยอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ผัดฉ่าไล่ลมค่ะ
ค่ะ อุ้ยแต่แบบแต่ละอย่างนี่คือ
แผลในกระพงกระเพาะก็ได้หมดนะขมิ้นมี
อุ้ยอย่างนี้ใครเป็นโรคกระเพาะ
จัดไปเลย
จัดไปได้เลย
ใช่
ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะ
คุณหมอแล้วอย่างเครื่องเทศเยอะขนาดนี้มันมีคนที่ควร
อืม
ห้ามไหมที่ไม่ควรกินเมนูที่เครื่องเทศเยอะขนาดนี้
ก็อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของ แผลในกระเพาะที่รุนแรงมากๆครับหรือมีปัญหาเรื่องท้องผูกที่เรื้อรังมากๆหรือมีความร้อนที่อยู่แกนกลางเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ขมิ้นลงไปเลย
ครับ ก็อาจจะต้องเลี่ยง ครับหรือกินถ้ากินก็ต้องกินกับผักเยอะๆหน่อยหรือไม่ก็
ค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆหน่อย ครับ
อันนี้กระชายนะคะ
ครับ วู้
ใช่ก็ถือเป็นพระเอกของผัดฉ่า
ใส่ลงไปเลย
ใช
ถูกแล้วถ้าไม่มีกระชายมันก็ไม่ใช่ผัดฉ่า
่ มันก็จะเป็นผัดเห็ดผัดขมิ้นคุณหมอ
<laughs>
นะคะชื่อเราก็จะมีการตั้งขึ้นมาใหม่ ตอนนี้นะคะในกระทะของเรา มีทั้งข่า ขมิ้นกระชายแล้วก็เห็ด3อย่างนะคะ
ค่ะอันนี้พริกไทยค่ะพริกไทยอะไรนะคะพริกไทย
มาละ กลิ่นถูกต้องมาก
ถูกต้องมาก
กลิ่นถูกต้องมาก
เรียกว่าผัดฉ่าได้แล้ว
เรียกว่าผัดฉ่าได้แล้วพอมีกระชายกับพริกไทยนะคะ ว้าย
ตะไคร้ได้เลย
พริกไทยเราก็ตำพอแตกนะครับ
ค่ะ
ตะไคร้และใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูดปกติกระชายมันมีตะไคร้ใบมะกรูดไหมคะ ไม่น่ามีนะคะมีไหมเอ่ย
เราจะใส่ทุกอย่างที่มันไล่ลมได้ค่ะ
อ่า
อะไรก็ได้
วันนี้เราอาหารเป็นยา
เราแบบแค่ feel ภาพรวม นะคะท่านผู้ชม
เราเน้นที่สรรพคุณเป็นหลัก
เขาเรียกว่ามี
นะ
inspiration มาจาก ผัดฉ่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเมนูที่ ถูกปรุงด้วยคุณหมอเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ใส่ไปอ่ะคือคุณหมอเขาก็คิดมาแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยกระชายบางอย่างเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนที่เรากินเลยอันนี้มันเป็นสูตรสุขภาพนะคะ
มันเป็นสูตรไล่ลมค่ะสูตรไล่ลม
อ่า
สูตรไล่ลมแล้วก็สูตรสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นมันก็
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เหมือนกระชายที่ทุกคนซื้อกินกันนะคะ
ชุมทางฮอตโชว์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
ที่เห็นได้ชัดก็คือเราไม่ใส่น้ำมันด้วยนะ
ใช่และเห็นไหมครับว่ามันไม่ติดกระทะด้วย
เราอาจจะเติม
ไม่ติดกระทะจริงๆค่ะคุณ
อ่า
เราอาจจะเติมน้ำนิดนึงค่ะ
หมอ ได้เอาเดี๋ยวหนูเติมให้ เติมน้ำนิดนึงกันไหมกันไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้น้ำตาลเนาะ
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
ครับ
เติมนิดนึง
ไม่ขัดสี
ค่ะ
ยังคงคอนเซปต์
อย่างคุณหมอใช้คุณหมอก็แนะนำใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคุณหมออันนี้น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ จากพืชใดก็ได้นะคะที่ไม่ขัดสีวงเล็บ
โอเค
ค่ะ แล้วก็มีน้ำปลา
ครับผม นี่ครับ ปรุงได้ตามใจชอบแต่ก็แนะนำว่าอย่าให้มัน โหดเกินอย่าเค็มเกินอย่าหวานเกินนะคะอันนี้อันตรายนะเดี๋ยวจะกลายเป็นเมนูที่มันไม่สุขภาพขึ้นมาคุณหมอมีอะไรต้องใส่อีกไหมคะพริก
ค่ะ
มีใส่พริกแต่อย่าใส่เยอะครับเนื่องจากว่า
โอ้ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นกระเพาะก็ไม่ควรกินเผ็ด
อ่ะงั้นเราไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่านี้เป็นเมนูสำหรับคนที่
ไม่ใส่พริก
โรคกระเพาะ
ถูกค่ะ กระเพาะไล่ลมกรดไหลย้อน
ค่ะคุณหมองั้นหนูปิดเลยนะ
ได้เลย
ทุกคนครับเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู ผัดฉ่าไล่ลมนะคะที่เรามีตัวโปรตีนเปลี่ยนจากพวกเนื้อทรงเนื้อสัตว์เป็นเห็ดแทนแล้วก็แนะนำว่าต้องเป็นเห็ด3อย่างขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมขาอยู่ในนี้หมดแล้วแล้วก็เครื่องเทศในนี้คือแน่นๆเยอะมากกระชายนี่คือพระเอกของเราเลยใช่ไหมคะคุณหมอเพราะว่าเราเป็นผัดฉ่าเราต้องมีกระชายต้องมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผัดฉ่า
พริกไทย
พริกไทย
นะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะเรื่องลมใช่ไหมคะกรดไหลย้อนโอ้โหอันนี้คือโรคฮิตเลย
ใช่ค่ะ
เป็นกันแบบแล้วเป็นทีทรมานทรมานนะคุณหมอกรดไหลย้อนคุณแม่หนูเป็นเห็นแล้วทรมานมากใครที่อยากห่างไกลอาการเหล่านี้แนะนำเมนูนี้เลยนะคะแล้วก็ทานทำง่ายมากๆส่วนทานง่ายไหมไม่รู้เดี๋ยวลองดู
ค่ะ
<laughs>
ถ้าใครมีแผลในกระเพาะก็อาจจะเพิ่มขมิ้นไปหน่อยค่ะ
ลงจานไหม
ได้ เอาแบบ
เราต้องปรุงก่อนชิมไหม
ปรุงก่อนต้องชิมก่อนปรุงไหมคะคุณหมอ
ชิมก่อนชิมกับปรุง
คุณหมอแอบแบบไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยอยากให้ปรุงก่อน
ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ชิมเลย
ปรุงก่อน
นี่นะคะ
ค่ะ อีกนิดนึง
หวานเจี๊ยบเลย อาจจะเป็นเพราะน้ำตาลมะพร้าว
ต้องมีนี่ค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอ
ขาดเค็มค่ะจริง
นิดหนึ่งนิดเดียว นิดหน่อยเพราะว่าพวกเรา ปกติดี ปรุงตามใจชอบได้ นะคะนิดหน่อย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 
นิดหน่อย
แต่อร่อยนะหนูว่าไม่ได้รู้สึกถึงความสมุนไพรขนาดนั้นไม่ได้แบบ
จริงไหมให้ความร้อนเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้แย่ อะไรนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราปิด EP ไม่ได้
อ่ะชิมอีกสักที
อ่ะ ค่ะ
ชิมอีกสักทีค่ะคุณหมอ คนนั้นเขาไม่ชิมเลยเนาะ
เอาไหมอ่ะ
ถ้าพวกแบบสมุนไพรเนาะเขาไม่ชิมเลยอ่ะ
จริงค่ะ
อยู่ไกลครับไม่งั้นกินมาแล้ว
อ๋อกัน
ได้ไหม
อมกล่อม ใส่น้ำตาลสักหน่อยเอาเขาจะกินเขาจะกินเขาจะกินแล้ว
เอาไหมเอาไหม จริงๆใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงนะคะ
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่า ใส่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ เค็มสักนิดหน่อยก็พอแล้วเหมือนอันเนี้ยอร่อยแล้วนะหนูว่าอร่อยแล้ว
ปรุงรสน้อยๆค่ะปรุงรสน้อยๆทางสายกลางทางสายกลาง
เนื้อปรุงรสน้อยๆนะคะทางสายกลางทางสายกลาง คุณหมอรู้ไหมเราลืมอะไรเราลืมใส่จานคือเราตักแบบโอ้โห
อร่อย
ตักหม้อเข้าปากเลยเดี๋ยวใส่จานนิดนึงให้ท่านผู้ชมเห็น
อืม
ภาพน้องเขาหน่อย
เร็ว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 ั
รายการเราม นสนุกเกินเนาะคุณหมอเนาะ มันสนุกอะไรขนาดนั้นอะ
ผัดฉ่าไร่ลมเป็นไงคะ
อร่อยครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยจริงค่ะ นี่
สีสวยด้วยนะ
สีสวยด้วย
สีสวย
ถ้ามองไกลๆนึกว่าอะไรไหมนึกว่าตำข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู
ผัดฉ่าไล่ลม
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าไล่ลมค่ะท่านผู้ชมค่ะซึ่งเป็นเมนูที่กล้าพูดได้เลยว่าคลีนแบบ สุดๆทั้งเรื่องของการปรุงเอยน้ำมันเอยคือแบบพอดิบพอดีมากๆนะคะรวมถึงในนี้สมุนไพรเยอะมากใครที่มีปัญหาพวกเรื่องลมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลองทำเมนูนี้ได้เลย
น้ำมันไม่มี ค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะ
ค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่มันไม่ได้มีความเผ็ดร้อนจากพริกอะมันก็เลยกินแล้วมันไม่แสบแต่มันแค่มีความแบบโล่งๆโปร่งๆเพราะฉะนั้นหนูว่า วัยรุ่นหรือเด็กอะไรอีกก็น่าจะทานได้ไหมคุณหมอทานได้ไหม
ทานได้เลยครับ
เด็กทานได้เหมือนกัน
แล้วก็มีเห็ดสามอย่างเพราะนั้นมันเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วย
นะคะแนะนำเลยสำหรับเมนูนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องลมหรือว่ากรดไหลย้อนที่คุณหมอบอกไปเมนูนี้แนะนำเลยค่ะแล้วก็ทำง่ายมากๆที่สำคัญ ประหยัดมากเห็ดก็ถูกยิ่งเครื่องเทศก็ยิ่งถูกเลยเพราะฉะนั้นเมนูนี้เศรษฐกิจแบบนี้ลองทำกันดูนะคะทุกผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะน่าเสียดายวันนี้เรามากันสั้นเกินไปเนาะไม่งั้นคุณหมอเพิ่มเห็ดเพิ่มหมูเพิ่มไก่ ใช่ไหมวันนี้ได้
ถ้าเป็นอะไรนะถ้าเป็น5ตอนคือ
คือโอ้โห
จัดหนักกว่านี้ไปแล้ว
หมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ในนี้หมดนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากๆค่ะวันนี้นะคะก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
and Mineral Water มอบให้คุณหมอค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ EP หน้าเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์